สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 20 นะคะ 20 พฤศจิกายน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยื่นวีซ่าของเรานะคะ ก็จะเป็นทั้งก่อสร้างและโรงงาน วันนี้ก็ยื่นวีซ่าไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าช่วงเย็นของเราจะมีบินนะคะ บริษัทเรามีวีซ่าทุกวัน บินทุกวันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามพี่อิ๋วด้วยนะคะ สนใจไปไต้หวันนะคะ พี่อิ๋วใช้เบอร์เดียวนะคะ 0983944699 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวุฒิชัย กุพันธ์ วันนี้ผมได้มายื่นวีซ่าไปโรงงานหลอมเหล็ก ผมรู้สึกดีใจมาก ขอผมจะหนึ่งมือบินด้วยครับ
สวัสดีครับ ชีวะมีภูมิมาจากจังหวัดเลยครับ วันนี้มายื่นวีซ่ากับบริษัทบิ๊กวัน งานโรงสีครับ ดีใจครับ ดีใจหลายครับ เดี๋ยวได้พ้อกันอีกมื้อลงมาบินครับพี่น้องทางใดอยากไปงานไต้หวันนะครับ แนะนำบริษัทบิ๊กวันนะครับ
สวัสดีครับ ผมสรายุทธ จันทรวิชัยครับ มาจากหนองบัวลำภูครับ
สวัสดีครับ ผมสุชิน บุญมาจา มาจากลำปางครับผม
ดีใจครับ ที่จะได้บินครับ ก็จะได้มีเงินมีทองครับ
รู้สึกดีใจครับที่จะได้บิน เจอกันอีกทีวันบินครับ
ไต้หวันถูกกฎหมายเด้อ
สนใจงานไต้หวันสมัครบิ๊กวันนะครับ
ขอบคุณนะคะ